Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News คนกรุงสบายใจได้ ชัชชาติ สั่งรับมือน้ำทะเลหนุน เร่งอุดจุดฟันหลอ 20 กว่าจุด ยันเตรียมแผนรับมือไว้แล้ว ขอประชาชนมั่นใจ พักผ่อนวันหยุดยาว น้ำไม่ท่วม เมื่อเวลา 10 นาฬิกา 27 กรกฎาคม 2565 ที่รัฐสภา นายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ ผู้ว่ากรุงเทพมหานคร กล่าวถึงการรับมือสถานการณ์น้ำทะเลหนุนสูง บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงปลายเดือนนี้จนถึงต้นเดือนสิงหาคมว่าจะมีการสร้างเขื่อนริมน้ำ ซึ่งปัจจุบันมีทั้งหมด 88 กิโลเมตร แต่มีจุดที่เป็นฟันหลอประมาณ 20 กว่าจุด ปีนี้ได้งบประมาณดำเนินการ 13 จุด อยู่ระหว่างการจัดซื้อจัดจ้าง โดยได้เตรียมกระสอบทรายไว้อุดจุดที่ฟันหลอแล้ว ทั้งนี้ยอมรับว่ามีบางจุดยังมีปัญหา เช่นจุดทรงวาด ตลาดน้อย ที่เอกชนยังไม่เข้าไปดำเนินการ ซึ่งต้องเตรียมความพร้อม และได้เน้นย้ำให้เฝ้าระวังจุดฟันหลอแล้ว เพราะจุดดังกล่าว ถึงแม้สถานการณ์น้ำน้อยก็เอ่อท่วมได้ นายชัชชาติกล่าวต่อว่า สถานการณ์น้ำหนุนขณะนี้ยังไม่น่าเป็นห่วง เพราะมีการเตรียมตัวไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ในจุดที่เป็นของเอกชน ซึ่งยังเข้าดำเนินการไม่ได้ จะต้องไปดูว่าสามารถตีเขื่อนล้อมได้หรือไม่ เพื่อไม่ให้น้ำเอ่อท่วมบ้านของประชาชน พร้อมยอมรับว่า 13 จุดฟันหลอ ไม่สามารถดำเนินการทำแนวกั้นได้เสร็จทันในฤดูฝนนี้แต่ในสัญญาของผู้รับเหมาได้ระบุให้เตรียมการรับมือไว้ด้วย ยืนยันว่าไม่มีปัญหาเรื่องงบประมาณ แต่ในเรื่องเวลาที่มีจำกัด โดยเฉพาะระเบียบขั้นตอนจัดซื้อจัดจ้าง ขอประชาชนไม่ต้องกังวลใจในช่วงวันหยุดยาว ขอให้หยุดพักผ่อนอย่างเต็มที่ เพราะกรุงเทพจะดูแลบริหารจัดการ แก้ไขปัญหาน้ำฝนอย่างเต็มที่เช่นกัน ซึ่งตอนนี้ได้กองทัพเข้ามาช่วยขุดลอกท่อแล้ว ตั้งแต่พื้นที่คลองลาดพร้าว ไปจนถึงคลองบางบัว โดยจะพร่องน้ำช่วงกลางคืน -70 ถึง -90 แต่ตอนเช้าปล่อยให้เดินเรือตามปกติ หากฝนตกหนักไม่มากก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว นายชัชชาติกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ